สวัสดีค่ะ คลิปนี้เนาะค่ะอ้อยก็จะพามาชมโครงสร้างบ้านทรงโมเดิร์นนะคะ จะพามาชมเพื่อเป็นแนวทางในการสร้างเนาะค่ะเนาะ บ้านหลังนี้นะคะ โดยรวมเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ใส่งบประมาณไปนะคะ งบประมาณที่ใส่ไปก็ใส่ไปแล้วนะคะ หกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หกหมื่นห้าพัน บาทนี่ก็คือเฉพาะค่าวัสดุ ในการก่อสร้างเด้อค่ะเด้อ ค่าสร้างนะคะ ค่าสร้างนี่จะเป็น อ่า เพิ่นบ่ได้รวมใส่นะคะ เพราะว่า สร้างที่มาสร้างนี่ก็คือต่าง ต่างจ้างต่างหากันเนาะค่ะเนาะ บ่ได้รวมในค่าวัสดุ หกหมื่นห้าพัน นะคะ มาเบิ่งที่ความกว้างของตัวบ้านนะคะ ด้านหน้านี่สิมีความกว้างอยู่เจ็ดเมตรนะคะ ส่วนด้านยาวนะคะ ด้านข้างนี่สิมีความยาวอยู่สิบเมตรห้าสิบนะคะ เสาทั้งเบิดก็มีอยู่ สิบต้นนะคะ แบ่งเป็นเสาด้านหน้าเนาะค่ะเนาะ สองเสานี่จะเป็นเสาเหล็กนะคะ ขนาดสี่คูณสี่นะคะ บัดนี้ความสูงก็อยู่ที่สามเมตรห้าสิบเด้อค่ะ เสาด้านหน้าสองเสา บัดนี้มาเบิ่งที่เสาโตบ้านนะคะ ก็จะมีความสูงสี่เมตรเท่ากันเบิดนะคะ แต่ว่าเพิ่นจะต่อดั้งขึ้นนะคะ ก็คือว่า ดั้งที่ต่อขึ้นนะคะ ของเสาต้นแรกนะคะ ก็ต่อขึ้นประมาณ ห้าสิบเซนนะคะ แล้วก็เสาต้นที่สองต่อดั้งขึ้นประมาณสี่สิบเซนนะคะ แล้วก็เสาต้นสุดท้ายนะคะ ก็ประมาณสิบเซนเนาะค่ะ ดั้งที่ต่อขึ้นนะคะ พี่น้อง งบประมาณนะคะ ที่ใส่ไปก็หกหมื่นห้าพัน บาทเนาะค่ะ เฉพาะค่าวัสดุก่อสร้างนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ เพิ่นก็บ่ทันได้เทพื้นเนาะค่ะเนาะ ก็มีแต่ อ่า เทคานไว้นะคะ เทคานยึดเสาไว้นะคะ พี่น้อง เพราะว่าคันเราเฮ็ดบ้านแล้วนะคะ คันต้องเทคานเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเพื่อความแข็งแรงนะคะ ของ ของบ้านเนาะค่ะเนาะ อันนี้เพิ่นก็เทไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เพิ่นกำลังอยู่ในขั้นตอนของการก่อสร้างเนาะค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวอ้อยพาเบิ่งรอบๆนะคะ กะเหล็ก เหล็กที่ใช้เนาะค่ะ เหล็กที่ใช้นะคะ ที่ใช้เฮ็ดโครงสร้างบ้านนะคะ ก็เป็นเหล็กกาวาไนนะคะ เหล็ก เหล็กกาวาไนทั้งหลังเลยเด้อค่ะเด้อ ก็นี่เนาะค่ะ ก็เป็นด้านหน้าก็เป็นเสาเหล็กนะคะ ขนาดสี่คูณสี่นะคะ ด้านในตัวบ้านก็เป็นเสาปูนนะคะ หน้าห้านะคะ ความสูงของเสาก็สี่เมตรเท่ากันเบิดนะคะ ทุกคนก็ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ อ่า บางช่วงนะคะ ก็อาจจะมีการย้อนแสงนิดนึงเด้อค่ะเด้อ อ้อยก็ต้องขออภัยนำเนาะค่ะเนาะ หลังคานะคะ ก็ยื่นออกมาประมาณเมตรหนึ่งนะคะ โดยปกตินะคะ ส่วนมากบ้านทรงโมเดิร์นแบบนี้เนาะค่ะ หรือว่าทรงจั่วนะคะ เพิ่นก็สิยื่นออกมาประมาณเมตรหนึ่งนี่แหละค่ะ หลังคา บางหลังก็ห้าสิบเซนก็มีเนาะค่ะ แล้วแต่ว่าสิมักยื่นน้อยยื่นหลายส่ำใดนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านหน้านะคะ ทรง ทรงสวยค่ะ ทรงโมเดิร์นหลังใหญ่นะคะ หลังนี้งบก็น่ารักสุดๆนะคะ งบเพียง หกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ค่ะ ราคานี้ก็บ่รวมค่าสร้างนะคะ เฉพาะค่าวัสดุนะคะ ก็มีพี่น้องนะคะ บางท่านเนาะค่ะ ถามอ้อยมาในคอมเมนต์นะคะ ใต้คอมเมนต์นะคะ ใต้คลิปก็ถามว่า อ่าระหว่างเหล็กเสาเหล็กกับเสาปูนนะคะ อันใดมันแพงกว่ากันเนาะค่ะเนาะถ้าเป็นช่วงนี้นะคะก็จะเป็นเสาเหล็กนะคะ แพงกว่าเสาปูนเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเสาปูนก็ขึ้นราคาคือกันนะคะก็แล้วแต่พื้นที่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าช่วงนี้นะคะเหล็กก็มีอ่าการขึ้นราคาแหน่เนาะค่ะเนาะก็ราคาเหล็กก็อาจจะขึ้นนะคะบ่ว่าจะเป็นราคาพวกโครงสร้างนะคะก็ก็มีการขึ้นราคาเนาะค่ะเพราะว่าช่วงว่างหั้นนะคะที่อ้อยเฮ็ดเถียงนานะคะอ้อยสั่งเหล็กมาเนาะค่ะก็รู้สึกว่าราคาก็เพิ่มขึ้นนะคะ จากปกติที่เคยซื้อเนาะค่ะในราคาหนึ่งก็เพิ่มเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะก็ ก็เป็นช่วงที่เหล็กขึ้นราคานะคะช่วงนี้ก็ถ้าเป็นเสาปูนนะคะเสาปูนก็ดีคือกันเนาะค่ะเนาะก็แล้วแต่ว่าเราสิเลือกขนาดส่ำใดนะคะหน้าอ่ามันมีหลายหน้าเนาะค่ะเสานะคะมีหน้าสี่หน้าห้าหน้าหกหน้าเจ็ดนะคะแต่ว่าหน้าที่เพิ่นนิยมเฮ็ดบ้านนะคะก็จะเป็นหน้าห้ากับหน้าหกนะคะเสาเนาะค่ะเนาะจะเป็นขนาดยอดนิยมนะคะเสาหน้าห้าหน้าหกนะคะ ก็ ประมาณนี้เนาะค่ะนี่ก็คือแบบว่าทรงบ้านนะคะ อีกด้านหนึ่งก็เป็นประมาณนี้นะคะ อ้อยก็ คือว่าอ้อยพยายามหามุมมุมอ่าบ่ให้มันย้อนแสงนะคะ แต่ว่ามันเป็นช่วงค่ำเนาะค่ะ ทุกคนอ้อยก็แบบว่าอาจจะหามุมแบบอันนี้บ่ได้นะคะ เพราะว่ากล้องอ้อยมันมันอาจสิย้อนแสงแหน่นิดนึงนะคะอ้อยก็ต้องขออภัยนำเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะลงโตนะคะบ้านหลังนี้นะคะ สวยงามลงโตนะคะ ในงบ หกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ไม่รวมค่าช่างนะคะ สร้างกะต่างต่างจ้างต่างหากันมาเฮ็ดซอยกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะอ้อยก็ต้องขอบคุณเจ้าของบ้านนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะสำหรับมื้อนี้อ้อยก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ